น้องเอ้ย เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้พี่น้อง
เขาก็นั่งถ่ายรูปเบิ่งนั่นน่ะ เซลฟี่นำอีกเด้นะ
อืม เออ
เสียงบ่าวแนว
เขาเจ้าอาจจะบ่เคยเห็นเลยว่ะเนาะ
ข่อยข่อยเป็นคนแท้ๆยังบ่เคยผู้ใดขอเซลฟี่นำข่อยเด้
อันนี้เบิ่งนี่
เพิ่นเซลฟี่นำว่าหั่น
แม่น ถือว่าเป็นเสี่ยเล็บคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ โอ
อู้
้
เป็นเรื่องแปลกสำหรับหนุ่มลาวสองคนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่นอ่า
บ่เคยเห็นมาก่อนนะว่าจะมีแบบนี้นะ โอ้โฮ ทุกคน
น่าตกใจคือกันเนาะ
แม่นๆๆมันบ่แม่นว่าตกใจเด้
ดังกว่าเสี่ยเล็บ เอาก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อ พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่สวนเด้อพี่น้องเด้อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกท่องเที่ยวหนึ่งเลยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้นะ เบิ่งในบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็สามารถลงไปปั่นได้เนาะพี่น้องปั่นได้อยากลิ้นอยากอันนี้ก็สามารถลงปั่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่แนวเจอของดีก็แล้วพี่น้องเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นตัวเงินตัวทองเนาะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคนหลายๆคนก็เจ้ามักมาเบิ่งเนาะพี่น้องก็เจ้าอาจจะคิดว่า เป็นกิ้งก่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้ามาเบิ่งกันเนาะอื้อหือพี่น้องเอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนนี้โอ้โห อันนี้เป็นตัวเงินตัวทองเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห เขาเจ้ามามักเบิ่งกันเบิ่งกันแบบอื้อหือ ชาวต่างชาติเขาเจ้ามาเบิ่งกันนี่หลายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าอาจจะคิดว่าเป็นกิ้งก่าก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
ยังนี่พี่น้องจะพากันเบิ่งหยังนี่
เขาเจ้าคิดว่าอาจเป็นกิ้งก่าเนาะอ๋อเป็นจังไดไอ้ เป็นหยังนี่ตัวหยังนี่
ตัวแลน
ตัวแลนบ่เอาแล้วตัวแลนคือมาอยู่แนวนี้เนี่ยไอ้
โอ้มัน
ตัวแลนมันอยู่ในป่าบ่แม่นบ่
มาหลอกเบิ่งอ่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
ปาด ยูทูบเบอร์ได้หลายช่องเนาะพี่น้องกะพากันมุงถ่ายกันอันนี้เป็น สัตว์สงวนเนาะพี่น้องเนาะสัตว์สงวนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คล้ายๆตัวแลนตัวหยังอะไรพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยลงน้ำแล้วบาดนี้โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งนี่ชาวต่างชาติเขาเจ้าก็มาเบิ่งคือกันพี่น้องเขาเจ้าอาจจะคิดว่า เป็น ตัว <coughs> ตัวกิ้งก่าบ้านเขาเจ้าเนาะอาจจะเป็นกิ้งก่าแต่ว่าสำหรับเฮาแล้วอันนี้คือตัวเงินตัวทองโอ้โหเขาเขาเรียบร้อยพี่น้องอาจจะอาย อาจจะอายก็ได้หรือว่าแนวไหนบ่แน่ใจอันนี้
บ่าวลาวสองสามคนนี่พวกเจ้าพากันมาเบิ่งตัวเงินตัวทอง
บรรยากาศ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่อยู่บ้านบ่มีติ
<laughs>
บ่เคยมีเลยบ่เคยมี
อืมอันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้องแต่ละคนก็มีช่องของตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเฮาถ่ายกันโอ้โหบรรยากาศพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศสวยงามสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอันนี้ก็เป็นตัวเงินตัวทองพี่น้องโอ้โห แต่ละคน <laughs> ตอนนี้เออเอาไปไป ผู้ใดที่ว่าอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศสวยงามพี่น้องวันอาทิตย์จังซี่มาหลิ้นมาเที่ยวกันได้เด้อครับ ผมพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้านหลายพี่น้องแถวนี้ ก็มีเจ้าหน้าที่เก็บทำความสะอาดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นลาน ลานตรงลานที่ว่าจัดงานคืนนี้พี่น้องคืนนี้จะมีงานตรงนี้พี่น้องเอ้ยเป็นสถานที่จัดงานนะพี่น้องเด้อโอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กะตกเย็นๆนี่คนเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวเคยมารอบหนึ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแนวขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กะตกเย็นๆนี่คนแน่นหนาหลายพี่น้องเอ้ยคักหลายโอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ว่าสนใจอยากมาลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสวนที่ให้คนพักผ่อนในวันอาทิตย์อยากมาออกกำลังกงกำลังกายก็สามารถออกได้พี่น้อง ก็เป็นอีกผลดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสวนที่ว่าไว้สำหรับพักผ่อนอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยชาวต่างชาตินี่จะหลายเขาเจ้าจะมานั่งพักผ่อนอยู่ริมน้ำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นบรรยากาศสวยงามหลายพี่น้องเอ้ย ยากหลายพี่น้องที่จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาเจ้ามาเบิ่งบ่ว่าจะเป็น ตัวเงินตัวทองเนาะพี่น้องเขาเจ้าอาจจะคิดว่าเป็นกิ้งก่าก็ได้พี่น้องเขาเจ้ามาเบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละสิ่งหลายอย่าง เป็นบรรยากาศที่ว่าโอเคเหมาะสม หลายพี่น้องเอ้ย อือหือ บ่รู้เฮ้ยผู้ใด เป็นบรรยากาศดีหลายอ่า ตอนนี้ <laughs> ยูทูบเบอร์เฮาบ่รู้ว่าเราสัมภาษณ์ไผอยู่เนาะตอนนี้เนาะ บ่แน่ใจคือกันว่าเราสัมภาษณ์ผู้ใด พี่น้องเอ้ย อ่าขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้ออ้ายเอ้ย อื้อหือ เจอทำยูทูบด้วยกันพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศดีๆดีๆนะพี่น้อง
โอ้เป็นความเป็นความที่น่าฮักพี่น้องเอ้ยพี่น้องลาวมาเห็นกันนะพี่น้องนะเพิ่นมาเห็นกันแล้วก็ทักทาย
อือหือ อ่ะสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
เออ พี่น้องเฮา
มื้อนี้ เฮามาเบิ่งมาหาคนดังเด้มาหาเซเลบเด้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง
พี่น้องช่อง YouTube คือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> อื้อหือพี่น้องตัวนี้ใหญ่แล้วโอ้โหเบิ่งนี่พี่น้องชาวต่างชาติสวยงามเป็นภาพที่สวยงามหลายพี่น้องเพราะหยังเพราะเขาเจ้ามาลิ้นมาเที่ยวมาหยุดแบบนี้หยุดงานจัง หยุด วันหยุดจังซี่มาลิ้นมาเที่ยวกันได้พี่น้องอื้อหือ
มีความสุขแฮงเนาะเจ้าเนาะ
อ่าที่ อันนี้คือ
เพิ่นอิ่มแฮงเด้นี่เปล่า
ตัวเงินตัวทองแม่นเนาะ
เพิ่นกินอิ่มคักแล้วเพิ่นก็นอนอาบแดดเนาะชีวิตเพิ่นมีความสุขขนาด
โอ้โธ่ มีความสุขขนาดเนาะโอ
แม่น้
โธ่โธ่
ถ้าอยู่บ้านเฮานี่จังได๋ก็
อยู่บ้านเฮาน่ะก็ให้คิดว่าเลนผู้ใดนี่
ก็ แล่นบ่
เออคิดว่าตัวเลนผู้ใดนี่
บ่เหลือเด้เนาะ
บ่เรือคือกันเด้อยู่บ้านเฮาเด้
ยันแต่ถือก้อยแล้วนี่
ประมาณนั้นย่านบ่เรือเด้ย่านบ่ได้มานอน งามๆแซ่แจกแบบนี้บ่มีดอกบ้านเฮา
แต่ว่าประเทศไทยนี่เพิ่นเพิ่นสงวนไว้เด้
สงวนสงวนเป็นสัตว์สงวนเนาะ
บัดนี้เป็นคนดังอีกเด้
แม่นแม่นแม่น
ฝรั่งมาเห็นนี่เพิ่นก็ถ่ายรูปเด้ข่อยยังว่างั้นข่อยยืนเบิ่งเอ้า
เออ แปลกเนาะเขาเจ้า
แปลกว่ะ
บินมาจากต่างประเทศ
เออ
เพื่อมาเบิ่งอย่างนี้นะ
บินมาแต่ต่างประเทศมาเห็นนี่ก็เป็นสิ่งแปลกในสำหรับเขา
เออ นั่นแหละโอ
แต่เฮาแต่เฮานี่บ่แปลกปานใดเพราะบ้านเฮาก็ค่อนข้างที่จะเห็นแต่สิ่งที่แปลกสำหรับเฮาก็คือว่าเขาถ่ายรูปนี่แหละ
้ แม่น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  เอ อใช่ อืมอืม
แบบว่าเฮ้ย มันเป็น เป็นสัตว์ที่อ่าน่าถ่ายรูปเป็นสัตว์ที่แบบว่าบ้านเขาบ่มีจังซี่บ่ก็น่าจะเป็นไปได้แต่สำหรับบ้านเฮานี่ก็แบบธรรมดาแต่ว่า
อื ม
ถ้าบ้านเฮานี่เป็นสิ่งที่แปลกก็คือมานอนจังซี่นี่สิบ่เหลือเด้อาจารย์เด้
อืมแม่นแม่นแม่น
ก็เหลือก็เหลือแต่กระดูกแหล้ว
เมื่อย่านว่าอยู่เด้อ
ถือเขาขัวเด้แต่ว่า
แม่นแม่นความเจ้าดิ
แต่ว่าประเทศไทยนี่บ่ได้เด้จะไปเฮ็ดนี่ถือคุกเด้
แม่นแม่นโอ้คดีนี่สมควรเลยเนาะ
เออ นะถือคุกแล้วเป็นสัตว์สัตว์คุ้มครองเด้เพิ่นเพิ่นรักษาไว้
โอ้ย แม่นแม่นโมเมนต์คดีน้อยๆได้เนาะ
แม่นบ่พากันพากันยืนเบิ่งนั่นน่ะผู้ผู้
อือหือเบิ่งเบิ่ง
ผู้ผู้เห็นบ่บ่
โอ้โห
เห็นบ่ พากันส่องเบิ่งแล้วบ่แม่นหยังเด้น่ะอันเนี้ยพากันเบิ่งให้ว่าย่างรวยๆอยู่อะ
อือหือเออเออแม่นแม่นแม่น
ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไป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 
ไปเบิ่งไว้
โอ้โห เป็นตาออนซ้อนเนาะ
นี่แหละเฮาจึงบอกคนไทยน่ะวิธีหาเงินของเพิ่นน่ะ
ง่ายๆเนาะ
เอ้า
แบบบ่ต้องลงอิหยังมากมายเลยนะเออ
เขาหาเงินเขาหาจังซี่เด้เนี่ยพากันเบิ่งเต่าเห็นบ่
เออ
เนี่ยพากันถ่ายรูปยืนพากันยืนเบิ่งแล้วก็ถ่ายรูปเบิ่งเต่าเบิ่งหยัง
อื ม
เบิ่งนกเบิ่งหยังไปเบิ่งปลา เบิ่งตัวเงินตัวทองไป เอาง่ายๆแบบบ้านเขามันบ่มีบ่ข้อยก็สงสัยได้เบาเบาไหล
เออ ข้อยก็ว่าคือเจ้าอยู่เดะ
เออบ้านเขามันบ่มีบ่
มันก็น่าสงสัยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาเบิ่ง
แม่น แม่น
วัฒนธรรมหรือว่ามาเบิ่งไอ้สัตว์เลี้ยงต่างๆนี่นะ
แม่นแม่น
เออมันก็น่าคิดอยู่เดะ
น่าจะบ่มีถ้าว่าถ้าว่ามีหรือบ่มีเนาะพี่น้องนะถ้า
เออ
เอฟ ซี ท่านใดที่เคยไปอยู่เมืองนอกนะครับก็
อืม
ถ้าเห็นคลิปของเฮาก็คอมเมนต์บอกพวกเฮาเพื่อเป็นแนวทางเป็นความรู้ให้พวกเฮาแหน่พวกเฮาก็ผู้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 นั่นน่ะ
เออๆๆ โอ้โฮพี่น้องเอ้ยพู้เออ
ผู้น่ะไปยืนถ่ายคลิปผู้ผู้ผู้ ไปไปหาเบิ่งเด้อบ่าว
ไปๆๆๆ เออ
นี่พากันมาเบิ่งหยังนี่ ฮะ
บ่ได้มีหยังนี่เนาะ
ฮะซี่งอกซี่โง่อยู่เบิ่งหยังน่ะ
เออ <chuckles>
อ๋อพี่น้องเนี่ย
อันตรายอันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
ต่างชาติก็เจ้า
ต่างชาติเขาเจ้าอาจอยู่บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าอาจจะบ่เคยเห็น
ไป ไปมื้อนี้ข้อยเปิดคลิปข้อยบอกว่าอ่ามาหาดาราเด้อเขาว่ามาหาคนดังว่าซั่น
อืม
หาซีเลบ เอฟซีก็สิเออ
สิเล็บคนดังเนาะ
เอฟ ซี ก็สิงงไผคือดาราว่าซั่นแต่คนรู้จักดารา
<chuckles> คือดารากันนี่แหละคือที่เราถ่ายให้เบิ่งนี่แหละเออ
นี่แหละนี่แหละดารานี่เด้นี่
โอ้โฮเบิ่งแหน่พี่น้อง
นี่เด้ นี่เด้
บ่ได้ย้านคนจักดี้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยโอ้
งามๆแบบนี้เลยเนี่ยอื้อฮือพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่คน เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นเด้คนก็อยู่แต่คนเด้
แปลกอีกอย่างหนึ่งปกติเห็นคนนี่จะย้านคนเดะ
ย่านแหละ
แต่อันนี้คือบ่ย้านคนแปลกเนาะ
บ่ย่านได้บ่แนว
เออ
มันมันคุ้นชิน
ข้อยก็ข้อยก็แปลกใจคือกันเดะ
เราก็มาเบิ่งนำเฮาเด้นี่โอ้เราก็มันยืนส่องเบิ่งเฮา
<chuckles> ปกติเออเห็นนี่
เพิ่นก็สิว่า เพิ่นก็สิว่าแปลก
จะแปลกแปลกใจคือกันที่ว่าเพิ่นบ่ย้านคนนี่แหละ
เอารอเบิ่งบ่แนวมา
ไปๆๆ
โอ้ปลาก็หลายเนาะบ่แนวเนาะ
อื้อฮือ ที่เขาเจ้าเบิ่งกันนี่บ่ได้แม่นหยังเดะนี่ พากันเบิ่งนี่บ่ได้แม่นหยังเดะนี่ โอ้โฮ
มื้อนี้มากับหนุ่มลาวพี่น้องนะสบายดีเด้อสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีอ่ะ
โอ้บ่าวยังก็ลืมชื่อล่ะ
บ่าวแนวปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่าวแนวปลาไหลพี่น้องนะครับมากับเพิ่น
อา
มาเบิ่ง อ่าน้องตัวเงินตัวทองมาเบิ่งคนดังพี่น้องเอ้ย
คนดังของสวนนี้เลยก็ว่าได้เนาะ
แม่นสวนนี้เพิ่นดังสุดเพิ่นฮอตสุด
ดังสุดละก็มียูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะ ที่ว่าเพิ่นมาถ่ายมาหยัง
นอนอาบแดดอยู่
อื้อฮือ แถวนี้ก็สา
ตามหาตามหา
สามารถมานั่งหลิ้นได้เด้อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้านั่งหลิ้นกันเต็ม
มาตามหาดู ที่นี่หลายบ่ ตามหาเรื่อยๆ
อื้อหือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ หาเบิ่งได้ยากดอกพี่น้อง
บ่แนวนี้มาสองเทื่อเนาะ
ข่อยมาสองเทื่อแล้วข่อยอะ
เพื่อมาหาสิ่งนี้
เพื่อมาหาสิ่งนี้แหละเห็นว่า ช่องหลายช่องเนาะมัน
เออ
เห็นหลายช่องมาถ่ายก็เลยว่าอยากมาลองเบิ่ง
เออ
ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอะนะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดอะนะ
เพื่อ เอฟ ซี ทางบ้านเฮาได้เห็นเนาะ
แต่ก็บ่ผิดหวังพี่น้องมาแล้วโอ้ยบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมุมนี้งามบ่ ว้ามุมนี้อาจจะหยอดแสงหรือเปล่าเนี่ย
แม่นแม่นความเจ้าอีหลีอืมอลังการงานสร้างเนาะ
อลังการเนาะ โอ้เจริญที่บ้านเพิ่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นอีกสถานที่พักผ่อน ในวันอาทิตย์จังซี่
นี่ ความแตกต่างสวนนี่ข้อยสิเว้าบ้านเฮาเจ้าเคยเห็นสวนสาธารณะบ่
เคยแต่ว่ามันก็ต่างกันต่างนี่เด้
คือบ้านเขานี่สิมีคนดูแลแล้วก็มีคน
แม่นแม่นแม่น
อ่ารปภเฝ้านำเด้
เออว่ะ
เจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องวงจรปิดแต่ละมุมแต่ละจุด
แม่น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  อันนี้คือ
และมีรั้วพร้อมได้อ้อม
เออ
บ้านเฮานี่บ่ได้มีรั้วเด้สวนสาธารณะบ้านเฮา
น่า แม่นความเจ้าแม่นความเจ้า
แล้วก็ห้องน้ำนี่ฟรีเด้
อือ
ฟรีเห็นบ่นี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 ่ก็ห้องน้ำฟรีเด้
อันนี้ก็เข้าฟรีเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โห
แม่น ห้องน้ำฟรี
แล้วก็แค่ ส่ำนั้นยังบ่พอยังมีห้องน้ำเสริมอีกเด้
แม่นนี่ห้องน้ำเสริม
เพื่อความสะดวกสบายให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอีหลีเด้
ก็คือรองรับคน
เออ
นี่แหละบ้านเพิ่นสิ่งที่ครับโอ้ยเบาแนวยังนะ
อืม โอ้ยแม่นอีหลีข้อยเออ
จระเข้บ่นะ
เป็นตาตกใจอีหลีนี่นะ
เห็น เห็นสาวฝรั่งรถรถสี่มาแต่พูดแล้วมาเบิ่ง
อ๋อเถอะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เขาตากล้องถ่าเพิ่นอยู่นี่ มานี่มานี่มานี่โอ้โห
เป็นสิ่งที่สวยงามหลายพี่น้องอื้อหือ
โอ้โหโอ้โห เบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่นเขาเจ้ามายืนถ่ายรูปแล้ว
อ่า
สมว่าคนดังคือข่อยว่านี่ต่างชาติเขาเจ้าอยากเห็นตัวใหญ่แฮงอีหลีบ่แนว
อ๋อเนาะ
มันมันสื่อถึงว่าความอุดมสมบูรณ์
<coughs> แม่นแม่นความเจ้าแม่นความเจ้าอื้อหือ
ความอุดมสมบูรณ์ที่ ประเทศไทยเพิ่นมี
อืม
แล้วก็สัตว์ก็เป็นมิตรกับคน
แม่น
บ่ทำร้ายคน
นี่แหละประเด็นที่ข้อยสนใจก็คือว่า
เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับพวกเขาเลย
เพิ่นเห็นคนแต่บ่หนีเออ
นะ มีสิ่งหนึ่งนะก็อยากรู้กันเป็นหยังคนไทยเพิ่นถึงอนุรักษ์สัตว์ประเภทนี้ไว้
ก็นั่นแหละอันนี้ก็ต้องจังว่าเด้อมันอาจจะเป็น
เฮ้ย อ่ะ เอาตั้งตั้งคำถามอยาก เอฟซี
<coughs>
มาตอบเฮาเนี่ย
เออให้ เอฟ ซี มาตอบซะ
เป็นหยังเพิ่นก็แบบมักอนุรักษ์บ้านเพิ่นนี่นกคุ้มฮู้จักอยู่ติ
เออนกคุ้ม
นกคุ้มก็ยังอนุรักษ์เด้
ฮู้จักฮู้จักแม่นแม่นแม่น
นกคุ้มนกเขานี่เจ้า
เนี่ย
จับกินเจ้าผิดกฎหมายบ่ได้
นี่คือกาฮ้องกากากานี่
ได้เด้เป็นสัตว์คุ้มครองเพิ่น
อันนี้ก็ยังเป็นสัตว์คุ้มครองได้
บ่แม่นสิไปยิงไปฆ่ามันได้เด้บ่ได้เด้
ถ้าเป็นบ้านเฮาสิเหลือบ่เอาถามแหน่
บ่ได้เด้บ่
เนาะ
บ้านเขานี่กระป้อมก็ยังเป็นสัตว์สงวนเด้กิ้งก่า
เออแม่น อันนี้ก็แปลกคือกันนะ
แปลกบ่
เออแต่ถ้าว่าถ้าว่า
บ้านเฮานี่
ผู้ผู้ใดเห็นแล้วก็โดนนะโดนคดีเหมือนกันนะ
อืมถ้าว่าไปจับกินถึกเจ้าหน้าที่เพิ่นเห็นเพิ่นฮู้นี่เพิ่นจับเด้
แม่นแม่นโอ้
เนาะบ่แนว
แม่นแม่น
แต่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับเฮาแต่บ้านเฮานี่โอ้กระป้อมก็ลาบเอ่อก้อยใส่มะม่วง
เฮ้ยคักแหล้ว
เนาะ
สุดยอดแหล้ว
ก็คือ แต่ว่าคนไทยเพิ่นบ่กินนี่เป็นหยังเพิ่นจะบ่กิน
เออแปลกคือกันเนาะ
บ้านเพิ่นบ่อึดบ่อยากบ้านเพิ่นบ่ได้อึดเงินซื้อ
แม่นแม่นแม่น
เออ ไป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 
โอ้พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้พาบ่าวแนวหาเลาะเบิ่งน้องตัวเงินตัวทองเบิ่งซีเลบคนดังว่าซั่น
แล้วก็สังเกตเบิ่งนกนี่นะ
นกพิราบ
นกพิราบนี่ก็ยังบ่ย้านฮอดคนดิ
บ่ยากเพราะว่า
ย่างติดๆคนเลยโอ้แปลกหลายแปลกหลายพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่สวนบ้านเพิ่นห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้า
แปลกใจคือกัน เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เป็นป้ายที่เตือนนะ
เออ
ว่าห้ามเฮ็ดผิด
นี่นี่เขาเบิ่งยังนี่มาเบิ่งดู
ใส่ๆโอ
นี่มาแนวนี่นี่อ้ามากันถ่ายรูป้
ยได้แล้วได้แล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้โห
โอ้ พากันมานั่งเบิ่งตัวเงินตัวทองถ่ายรูปนี่นะ
เออ
อู้จักโตบ่แนว
สองสองสองโตสองโตโอ้โห
สองในใส่นับเบิ่งดีๆหนึ่งสองสามสี่
อุ้ยสามสี่โต
ปาด
เออพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอ๋อ
เพิ่นมานอนในถ่ายรูป
เป็นตาออนซ้อนเนาะมาเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้พี่น้อง
พากันนั่งถ่ายรูปเบิ่งนั่นน่ะเซลฟี่นำอีกเลยนะ
อ๋อ เออ
ยังบ่แนวว่า
เขาเจ้าอาจจะบ่เคยเห็นเลยว่ะเนาะ
ข่อยข่อยเป็นคนแท้ๆยังบ่เคยผู้ใดขอเซลฟี่นำข่อยเด้
อันนี้เบิ่งนี่
เพิ่นเซลฟี่นะว่าหั่น
แม่น ถือว่าเป็นเสี่ยเล็บคนหนึ่งเลยก็ว่าได้โอ้
โอ
้
เป็นเรื่องแปลกสำหรับหนุ่มลาวสองคนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่นอ่า
บ่เคยเห็นมาก่อนนะว่าจะมีแบบนี้นะโอ้โหทุกคน
น่าตกใจคือกันเนาะ
แม่นๆๆมันบ่แม่นว่าตกใจเด้
ดังกว่าเสี่ยเล็บอีก
มันเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับเราถ้าถ้าบ้านเรานี่มาเห็นจังซี่นี่โอ้
เออ เรียบร้อยอย่าเว้าแต่ว่าถ่ายรูปเถาะ
พวก พวกคนรวยๆแฮ่งมักกินเด้
แม่นอีหลีเด้
อีหลีเด้แต่ว่าคนทุกข์คือเรานี่มันบ่มีเงินซื้อเพราะมันแพง
เออ อุ๊ยตัวหนึ่งบ่แม่นเป็นพันบ่บ่นี่
แม่นกว่าแล้วกว่า
โอ้ย กว่าเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แต่ว่าซุมื้อนี้เรามาอยู่เมืองไทยเราเห็นแล้วเราบ่คิดอยากเลย
แม่นความเจ้าอีหลีแม่นความเจ้าอีหลี
บ่คิดหยังบ่คิดสิสิอยากกินอยากอิหยังไปเดะ
อือๆ
เห็นแล้วก็เป็นสัตว์ที่สวยงามไป
ก็เป็นบ้านเราเนี่ยบ่ได้เหลือเนาะเออว่ะอื้อฮือความสวยงามพี่น้องเอ้ยน่าตกใจคือกันเด้
เพิ่นเพิ่นกินอิ่มนะบ่แนว
ฮะ
ก็คือปลาอยู่หนองนี่หลายเด้
เออแม่นอีหลีปลาหนองนี่หลายพอสมควรแลก็
เพิ่นเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ขึ้นมานอนอาบแดด
เจ้าเบิ่งแหน่ความตุ้ยความฟีความอุดมสมบูรณ์นี่พร้อมเพียบทุกอย่างเลยเด้โอ้โฮ
เออ เออ มามื้อนี้แฮ่งเห็นคักเนาะพี่น้อง
เออเถอะสุดยอดอีหลีนี่พี่น้อง
เห็นเขาใส่เอ พี ไอถ่ายอยู่ทางนั้น
คักๆๆๆคักหลายคักหลายโอ้โฮ
เป็นไดวะเสิร์ชเป็นไดเป็นได
อื้อฮือ เป็นไดบ่เสิร์ชเจ้าความรู้สึกของเจ้าเป็นจั่งใดฮะ
มันกินมันเฮ็ดหยังน่ะมันนอนบ่
ฮะ ฮะ
บ่บ่เสิร์ชความรู้สึกของเจ้าตอนนี้เป็นจั่งใด
บ่เสิร์ชสิเอาตัวใด
เออ
เอาตัวนี้ มันตุ้ย
สิเอาไปหยังเอาไปเลี้ยงบ่
อุ้ย
ฮะสิเอาไปเลี้ยงหรือจะเอาไปหยัง
ไปนอนไปนอนกอด
ไปนอนกอดนี่นะ
สี่
ไปนอนกอด
โอ้โฮ
สี่ตัว
เป็นตาออนซอนหลายพี่น้องเอ
อย่าเว้าเด้อว่าเพิ่นเป็นตัวเหี้ยตัวเพิ่นเป็นอันนั้นได้นี่
้ยพี่น้องเอ้ย
นะเบิ่ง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 สาวต่างชาติเพิ่นมาถ่ายรูป
อื้อหือพี่น้องเอ้ยเจอสาวสวยถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อยู่ใกล้เลยเด้อ
อื้อหือ
เพิ่นห้ามเข้าใกล้นะเห็นไหมเนี่ยป้ายเป็นป้าย
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปตาออนซอนพี่น้องอื้อหือ
อันตรายเด้ อยู่ไกลๆนะเพราะว่าอันตรายเด้มันอาจจะ
อื้อหือ
มีแบคทีเรียเด้พวกนี้มันเป็นเชื้อโรค มีพิษ มันเป็นแบคทีเรีย
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไทยแลนด์เนาะ
สปีชีส์เดียวกัน
ชาวต่างชาติเขาเจ้าอาจจะบ่เคยเห็นพี่น้องก็บ่แปลกใจเนาะพี่น้องบางทีก็เจ้าอาจจะคิดว่าเป็นกิ้งก่าบ้านเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
แล่นในภาษา
ก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะอื้อหือ
บ้านบ้านเขา
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สบายดีครับผม
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีบ่าวแนว
สบายดีสบายดีว่าซั่น
สวัสดีครับ
<coughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็อาจจะขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเจอกัน อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเว้าแนวเว้าผิดหรือว่าเว้าไอ้เว้าผิดเว้าประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งหลายก็แล้วกันเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอจบเพียงคลิปตัวนี้คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ชุลุมชุลุม